การสร้างวัตถุมงคลเป็นรูปสัตว์ จากวัตถุอาถรรพ์ของพระเกจิอาจารย์ดังๆในอดีตนั้น มีคติความเชื่อว่า สัตว์มีพลังอำนาจในตัวของมันเอง เช่น เสือ แพะ หรือหมู หมูเป็นหนึ่งในสรรพสัตว์ในเครื่องรางของขลังที่นับถือกันมาแต่โบราณ เป็นเครื่องรางแห่งความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ นำความร่ำรวยมาให้ ซึ่งเป็นเครื่องรางที่มีอิทธิฤทธิ์สูง สามารถช่วยเหลือส่งเสริมผู้ที่บูชาให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งด้านการเงินการงาน การค้า พลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ พญาหมูมหาเฮงของหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับจังหวัดระยอง เด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ ทำอะไรก็สำเร็จดี มีแต่เรื่องหมูหมู นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ผู้บูชา เคล็ดการบูชาเครื่องรางเหล่านี้ นอกจากการสวดคาถาบูชาปลุกเสกแล้ว ผู้บูชาต้องหมั่นพูดคุยกับเครื่องรางเหมือนกับการเลี้ยงกุมารค่ะ บูชาแล้วก็ให้รู้จักขอในสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่กราบไหว้ถวายของเพียงอย่างเดียว เครื่องรางที่บูชาก็จะมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นค่ะ